ปลาหมูข้างลาย ชื่อสามัญ Tiger Botia ชื่อวิทยาศาสตร์ Syncrossus hymenophisa Bleeker หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง ลักษณะทั่วไปของปลาหมูลาย เป็นปลาน้ำจืดที่มีความสำคัญชนิดหนึ่ง มีชื่อเรียกแตกต่างกันออกไปเช่นปลางวงเป็นปลาที่ชอบอาศัยอยู่ตามดินดานหรือดินทรายที่มีกระแสน้ำไหลเอื่อยๆชอบอยู่ตามซอกหรือตามโพรงลำตัวมีสีสันสวยงดงามลำตัวป้อมด้านข้างแบนจะงอยปากเล็กเรียวตรงปลายมีหนวดเป็นกระจุกปากมีขนาดเล็กตาเล็กมีเงี่ยงแหลมปลาแยกเป็นสองแฉกครีบหางปลาแยกเป็นแฉกลึกครีบหลังอยู่กึ่งกลางลำตัวขนาดของครีบหูครีบท้องและครีบก้นมีขนาดใกล้เคียงกันลำตัวมีสีเหลืองแกมเขียวมีริ้วสีน้ำเงินเข้มพอลาดขวางลำตัวประมาณสิบเอ็ดแถบครีบหูและครีบก้นเป็นสีเหลืองขนาดใหญ่ที่พบมีความยาวประมาณสามสิบเซนติเมตรขนาดที่พบส่วนมากมีขนาด สิบสองถึงสิบห้า เซนติเมตร การแพร่กระจาย ปลาหมูข้าลายพบแพร่กระจายทั้งในภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเช่นแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำน่านแม่น้ำยมบึงบรเพชรเป็นต้นนอกจากนี้ยังพบในแม่น้ำโขง